สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่บนถนนเจริญกรุงเขตพระนครกรุงเทพมหานคร กำลังพาทุกท่านเดินทางไปถนนพุทธมณฑลสายสามเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราเดินทางดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับด้านขวามือสวนสราญรมย์ครับ ข้างหน้าเป็นถนนสนามชัยเลี้ยวซ้ายไปปากคลองตลาด เลี้ยวขวาไปพระปิ่นเกล้าตรงไปวัดโพ เราเลี้ยวขวาครับไปทางพระปิ่นเกล้าไปผ่านสนามหลวงแล้วไปขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปใช้ถนนทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับ ตรงยาวไปจนถึงถนนพุทธมณฑลสายสามเลย เราเลี้ยวขวาครับตรงนี้เป็นวงเวียน ด้านหน้าเป็นวัดโพครับด้านซ้ายมือด้านขวามือเป็นพระบรมมหาราชวังครับ วัดพระแก้วด้านขวามือ เราเลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนสนามชัยมุ่งหน้าตรงไปครับ ด้านซ้ายมือรั้วพระบรมมหาราชวัง ครับตรงไปเรื่อยๆครับ ด้านขวามือกระทรวงกลาโหมครับ ด้านขวามือ ถัดไปเป็น ศาลหลักเมืองครับศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร ข้างหน้าด้านขวามือ ด้านซ้ายมือเป็นสนามหลวงครับเราขับตรงไปเดี๋ยวไปเบี่ยงซ้ายข้างหน้า เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายแล้วไปเบี่ยงขวาข้างหน้า เบี่ยงขวาครับ เบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้ามุ่งหน้าตรงไปครับขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งพระนครไปฝั่งธนบุรีครับ ไปจรัญสนิทวงศ์ไปตลิ่งชันไปพุทธมณฑลใช้ถนนบรมราชชนนีชิดซ้ายครับ ชิดขวาขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีไปตลิ่งชันไปพุทธมณฑลเราชิดขวาครับ ตรงไปขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับ ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีมีจุดลงอยู่สามจุดครับจุดแรกลงที่ตลิ่งชันไปถนนราชพฤกษ์ จุดที่สองไปลงที่ถนนกาญจนาภิเษกครับไปบางแคไปบางบัวทอง เลยสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ไปนิดนึงครับ และจุดสุดท้ายจุดที่สาม ไปลงที่ถนนพุทธมณฑลสายสามครับเราขับตรงยาวไปเลย ข้างหน้าเป็นจุดลงจุดที่หนึ่งครับไปตลิ่งชันไปถนนราชพฤกษ์เบี่ยงซ้ายไปพุทธมณฑลตรงไปเราขับตรงยาวไปครับ ไปบางแคบางใหญ่ใช้ถนนกาญจนาภิเษกออกทางออกข้างหน้าอีกหนึ่งกิโลเมตรครับ ข้างหน้าจุดทางลงจุดที่สองครับไปถนนกาญจนาภิเษกไปบางแคบางใหญ่บางบัวทองเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้านครปฐมพุทธมณฑลตรงไปเราขับตรงไปครับ ไปพุทธมณฑลไปนครปฐมชิดซ้ายครับ เราขับตรงยาวไป ข้างหน้าเป็นจุดทางลงจุดสุดท้ายครับสิ้นสุดทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี ไปพุทธมณฑลไปนครปฐมขับตรงไปครับใช้ถนนบรมราชชนนีหรือทางหลวงหมายเลขสามสามแปดครับเราขับตรงไปครับ ลงทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีครับ ไปพุทธมณฑลไปนครปฐมใช้ถนนบรมราชชนนีหรือทางหลวงหมายเลขสามสามแปดชิดขวาครับเบี่ยงขวาไป เราชิดซ้ายไปทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนีครับ ไปถนนพุทธมณฑลสายสามสายสี่ตรงไปเราขับตรงไปครับ ไปถนนพุทธมณฑลสายสี่ไปพุทธมณฑลไปศาลายาไปนครปฐมขับตรงไป ไปถนนพุทธมณฑลสายสามเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ เลี้ยวซ้ายครับ เข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสายสามเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครครับ ไปถนนอุทยานไปถนนเพชรเกษมขับตรงยาวไปครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงถนนพุทธมณฑลสายสามเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ